สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลมางามเลขที่สิบเอ็ดครับ วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม Jogging to Out กันนะครับ เลือกเป็น ซี พี วัน แอล นะครับ โอเค ครับ แล้วก็มาใส่สวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เป็นสวิตช์ตัวที่หนึ่งครับ แล้วเราก็จะมาใส่คอยแมกเนติก ก็เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ เป็นแม็กตัวที่หนึ่งครับ แล้วเราก็จะมาใส่สวิตช์ตัวที่สองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สวิตช์ศูนย์สอง เราก็จะมาใส่คอยแมกเนติก หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แม็กขีดศูนย์สองครับ หลังจากนั้นเราจะมาใส่หน้าสัมผัสปกติปิดนะครับ ก็เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ แม็กตัวที่สอง นี่ก็เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ แม็กตัวที่สองครับ วันนี้เราจะมาลองเทสกันนะครับครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ จากนั้นเรามากดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ <coughs> ตัวที่หนึ่งก็จะไม่สามารถทำงานได้ครับ ครับ ขอจบรายงานเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ